สวัสดีครับ อู่ noibangna ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันข้างบ้านชิวๆนะฮะห้าคันเสร็จไปหมดแล้วก็ ให้ลูกน้องกลับบ้านนะก็ได้พักผ่อนไปงีบหนึ่งงีบนิดเดียวเมื่อกี้นะฮะเพราะเมื่อคืนดึก จะได้นอนเกือบตีหนึ่ง ไป เขานั่งยองมานะฮะ อยากจะพูดถึงเรื่องการขันน็อตนะครับเพราะว่า หลายครั้งมากที่ขันน็อต ของรถ ที่ทำมาจากร้านอื่นแล้วมันเอาออกยากมากนะครับ หรือแม้แต่ลูกน้องผมเองอ่ะชอบอัด torque ว่าปัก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 ผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ น็อตแต่ละชนิด แต่ละจุดเขามีค่า torque ของเขาให้ขันไม่ใช่เองจะขันกันจนน็อตขาด มีหลายครั้งที่ขันน็อตขาดใช่ไหมล่ะเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องค่า torque เอามาดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าควรขันแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ มาดูกัน ผม ขันรถที่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงมาจากที่อื่นหลายคันแล้วแบบต้องโหนออกนะครับ แม้แต่รถคันนี้นะ จากโรงงานนะฮะ ชุดแต่งจากโรงงานของไอตัว N-trex เนี่ยฮะ N-trex เนี่ยนะฮะ ขันแน่นมาก แล้วเรามาดูค่าโรงงานนะนี่คือ Revo นะ นะ นะครับ ผมจะขันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขยับนะ อ่ะโรงงานใช้ประมาณค่านี้นะครับ อ่าในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ ประมาณแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ แค่นั้นเอง ที่อู่เราใช้เก้าสิบนิวตันเมตรก็สูงกว่านี้นิดเดียวนะครับ แล้วคอยดูตอนเอาออก แปดสิบนิวตันเมตรมันเอาออกง่ายๆแบบนี้เองนี่ค่า standard โรงงานนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ คันนู้นอ่ะผมโหนจนบล็อกผมจะหักอ่ะ มันเกินไปนะครับ ทำอะไรให้มันเป็น standard ด้วยนะฮะหูโช้คบนล่างเนี่ยเก้าสิบนิวตันเมตรนี่ก็สุดๆแล้ว ถ้าเป็นปอนด์ก็ประมาณเจ็ดสิบนะครับ หูแหนบหลังเหมือนกันนะครับ สาแหลกเนี่ยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบนะฮะนิวตันเมตรปอนด์ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบปอนด์นะครับไม่ต้องเอากันเยอะขนาดนั้น สงสารคนอื่นเอาออกบ้าง อ่ะแล้วมาดูน็อตหัวสตัดนะครับ ข้างบนนะฮะ บางคันมานี่ โหนกันเลยทีเดียวนะครับต้องต่อประแจออกมา แล้วหัวน็อตเยินหมดเลยนะครับดูค่าโรงงานนะครับ แขนตึงโยก ออกแล้ว นะฮะ ประมาณหกสิบนิวตันเมตรเอง ปอนด์ก็ประมาณยี่สิบถึงสิบปอนด์เองนะครับ มันอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหขันกันจะเป็นจะตายมากเลยอ่ะ ไม่มีมาตรฐานกันเลย อ่ะดูตัวในก็ได้ตัวในอีกตัวนึง เดี๋ยวนะมือดีอ่ะตัวในตัวใน เอานิ้วโป้งดันด้วยอ่ะเนี่ยนะนิ้วโป้งดันนะแต่ก็ไม่ไหวหรอก มันไม่ถนัด อ่ะได้ยิงด้วยเนี่ย เอานิ้วโป้ง นิ้วเดียวอ่ะดันอ่ะ ออกแล้วอ่ะ ขันกัน over standard มากนะฮะ น็อตพังหมดนะครับน็อตพังหมด เรามาดูตัวอย่างของตารางนะครับการขันแน่นของน็อตแต่ละตัวนะฮะขอบคุณข้อมูลจาก World Wide Web นะครับ Google นั่นเองนะฮะ หัวน็อตนะที่มีมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกที่หัวน็อตเห็นไหมจะบ่งบอกถึงค่าความแข็งของน็อตแต่ละตัวนะฮะแล้วก็เราก็มาดูว่าเราควรจะขันแน่นที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ เอ็ม สิบสอง นะที่หัวมีเลขแปดนะครับเราก็มาดูตารางว่าเอ๊ะ เอ็ม สิบสอง ที่แปดก็เอาใกล้เคียงนะก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับ ประมาณแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ นิสสัน N-Track จากโรงงานนะครับ แหนบแข็งมากนะและแถมยังคุณภาพไม่โอเคอีกนะครับดัดเซตหายเซตหายเลยนะฮะ ด้านหน้าสปริงเพดเดอร์นะครับโช้คเป็นโช้ค twin tube สีแดงนั่นนะฮะสปริงสีแดงแข็งนะค่อนข้างแข็งนะค่า K มากกว่า standard โรงงานอีกนะฮะ แข็งแบบ กดแทบไม่ลงนะฮะนี่ค่า K standard โรงงานนี้ยังดีดโช้คกระจายนะ แล้วตัวนี้แข็งกว่าตัวนู้นอีกนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คเป็นสปริงไปเลยนะครับด้านหลังก็เปลี่ยนโช้คเป็น piggyback นะครับ ยาวยี่สิบสี่นิ้วนะเพราะว่ารถสูงนะครับ ส่วนแหนบมีทั้งหมดชุด main ห้าแผ่นแผ่นบรรทุกสองแผ่น เป็นแหนบจากต่างประเทศนะฮะแต่ว่าคุณภาพไม่โอหรอกไม่ได้ setting แหนบพวกนี้ไม่ได้ setting นะครับอย่างที่ผมบอก หายไปสามนิ้วดัดสามรอบยังสูงเท่าเดิมอยู่เลยนะครับนี่ต้องถึงมือ ของช่างเมย์นะ เล็กได้อยู่ได้อยู่อ่าได้อยู่ได้อยู่นะแล้วนี่เราเตรียมนะเหลือสามแผ่นนะแผ่นสองเจ็ดมิลแผ่นสามหกมิลนะครับ ลดค่าเคลงไปเยอะเลยนะครับ ผมว่าความสูงไม่ได้แน่นอน
ต่อไปยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามนู่นนะครับถึงจะได้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้แน่นอนนะครับ ไปแล้วครับ เหมือนได้รถคันใหม่กลับบ้านนะครับ หน้า Profender Mono สองจุดศูนย์ ไม่ปรับนะครับ เปลี่ยนสปริงเป็นสปริงเดิมนะฮะ หลังทำแหนบสูตร noibangna Profender Mono สองจุดศูนย์ ซับแทงนะฮะ โอเค กำลังกลับบ้านนะ ส่งกันเลยทีเดียว